เชื่อว่ามีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น้อยที่อาจจะรู้สึกแปลกบวกไม่โอเคเท่าไหร่กับการที่ทีมรักของตัวเองนั้นตกเป็นข่าวกับเวาต์ เว็กฮอร์สต์ศูนย์หน้าชาวดัชวัย 30 ปีเพราะปัญหาที่ทำให้ตะขิดตะขวงใจก็คือผลงานของเขากับเบิร์นลี่ที่ผ่านมานั้นเรียกได้ว่าแทบไม่มีบทบาทกับทีมสักเท่าไหร่แต่ก็มีฟอร์มในบุนเดสลีกาเยอรมันนี่แหละครับที่พอทำให้แฟนผีนั้นเห็นถึงคุณค่าได้บ้างหากย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหัวหอกสูง 197 เซนติเมตรกลายเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงตามข่าวโดยมีรายงานว่าทีมกำลังรอดูสถานการณ์ของเบิร์นลี่ต้นสังกัดของนักเตะว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงในการยกเลิกสัญญายืมตัวที่ปล่อยให้กับเบซิกตัสทีมดังจากตุรกีใช้งานตลอดฤดูกาล 2022-2023 สำเร็จหรือไม่ถ้าทุกอย่างลงตัวก็จะดำเนินการยืมตัวมาเล่นในช่วงเวลาที่เหลือเองอย่างที่ทราบกันว่าหนึ่งในปัญหาของปีศาจแดงตอนนี้คือแดนหน้าที่ดูจะมีหัวหอกตัวเป้าน้อยเกินไปหน่อยเพราะนอกจากอองโตนี่มาร์ซิยาลกับมาคัสแรดฟอร์ดที่เล่นตรงนั้นได้แล้วก็ไม่เหลือใครอีกแค่อื่นๆก็เป็นปีกซะหมดนะครับในขณะที่เวกฮอสถือว่าเป็นผู้เล่นประเภทหน้าเป้าอย่างแท้จริงเพียงแต่ดีกรีชื่อเสียงมันดูจะไม่เหมาะสำหรับยักษ์ใหญ่อย่างแมนยูสักเท่าไหร่อดีตแข้งจากวอล์ฟบวกนะครับถือว่าทำผลงานได้ไม่เลวกับการไปเล่นที่ตุรกีทำไป 8 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 16 เกมในลีกอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนบอลรู้สึกว่ามันจะดีหรือหากได้นักเตะคนนี้มาอยู่ในทีมจริงๆเพราะอายุก็ปาเข้าไป 30 ปีแล้วแถมผลงานเขากับเบิร์นลี่อย่างที่เกริ่นไปว่าแทบไม่ได้ทำอะไรยิงแค่ 2 ลูกจาก 20 เกมแล้วมันจะไหวกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไม่จากข้อมูลของ Sky Sports สื่อดังแดนผู้ดีระบุว่าในซีซั่น 2021-2022 เวกฮอร์สได้โอกาสยิงไปทั้งสิ้น 25 ครั้งเข้ากรอบ 9 เป็น 2 ประตูคิดเป็นเพียงแค่ 8% เท่านั้นกับโอกาสยิงที่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ขณะที่การมีส่วนร่วมในทีมเขาทำไป 3 แอสซิสต์ก็จริงนะครับแต่กลับมีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลแม่นยำเพียงแค่ 64.6% เท่านั้นขณะที่จุดเด่นในเรื่องของส่วนสูงก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องลูกกลางอากาศสักเท่าไหร่เมื่อเขามีเปอร์เซ็นต์ดวลลูกกลางอากาศชนะเพียงแค่ 40.7% เท่านั้นแล้วทำไมกันล่ะครับเขาถึงได้ตกเป็นข่าวว่าเอริค เตน ฮากถึงอยากได้ตัวกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์คนนี้มาร่วมงานทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ขอพาไปดูเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอยากได้ตัวเวาต์ เว็กฮอร์สผู้นี้ก่อนจะไปกันต่อทีมงานฟุตบอลแม็กขอฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดดาวเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆจากทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ด้วยนะครับ การวิ่งกดดันคู่แข่งกุนซือปีศาจแดงมักจะพูดถึงการเพิ่มระดับในการเล่นของทีมให้เข้มข้นขึ้นเสมอในแผนงานหรือแทคติกการคุมทีมของตัวเองฉะนั้นเป้าหมายที่จะเอาเข้ามาหรือนักเตะที่มีอยู่จะมาเดินเล่นไม่ช่วยไล่บอลกดดันคู่แข่งคงอยู่ด้วยกันไม่ได้ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่พวกเขาแพ้ไป 0-4 แสดงให้เห็นแล้วว่าในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาแมนยูเล่นฟุตบอลแบบขี้เกียจกันมาอย่างยาวนานจนเป็นนิสัยพวกเขาวิ่งน้อยกว่าคู่แข่งถึง 13.8 กิโลเมตรนั่นจึงทำให้เตนฮากสั่งให้ลูกทีมวิ่งในระยะทางที่เท่ากันในการฝึกซ้อมวันรุ่งขึ้นขณะที่เรื่องแบบนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับเวกฮอสนะครับหลังจากมีสถิติจากออปต้าออกมาว่าในซีซั่นที่แล้วเขาไล่กดดันคู่แข่งในแดนบนถึง 48.7 ครั้งต่อเกมเหนือกว่าปาโบฟอร์นาวส์ชอนลองสตาฟและเดยันคูลูเซฟสกี้ซะอีกการวิ่งของเขาก็ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆค่าเฉลี่ยต่อเกมนั้นอยู่ที่ 10.69 กิโลเมตรอยู่ในอันดับ 24 ของผู้เล่นทั้งหมดที่ได้ลงสนามตั้งแต่ 680 นาทีขึ้นไปที่สำคัญคือเหนือกว่านักเตะแมนยูทั้งหมดคนที่มีสถิติวิ่งสูงสุดของทีมในฤดูกาลที่แล้วก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่อันดับ 42 ทำไว้ 10.51 กิโลเมตรต่อ 90 นาที ค้ำแดนหน้าส่วนสูง 197 เซนติเมตร หรือ 6 ฟุต 6 นิ้ว ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะในวงการลูกหนัง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่แมนยูไนเต็ดไม่มีมาอย่างยาวนานในการเล่นลูกกลางอากาศของทีมบุก ต้องยอมรับว่าแรดฟอร์ดและมาซิยาลไม่ได้เป็นนักเตะประเภทเล่นลูกกลางอากาศได้ดีสักเท่าไหร่ ขณะที่แฮร์รี่แม็กควายซึ่งชอบขึ้นมาเล่นลูกตั้งเตะก็ยังหวังอะไรจากเขามากไม่ได้เลย ผิดกับที่ทำให้กับทีมชาติอังกฤษอย่างสิ้นเชิง การได้เวกฮอสเข้ามาช่วยดวลลูกกลางอากาศเพิ่มแม้จะสถิติไม่ดีนักกับซีซั่นที่ผ่านมาอย่างที่ได้กล่าวไป แต่ในบางทีด้วยแท็กติกของแมนยูที่ไม่เหมือนกับเบอร์ลี่อาจจะทำให้เขามีประโยชน์ในส่วนนี้ก็ได้ใครจะรู้ เขาอาจจะเข้ามามีบทบาทกับการเล่นร่วมกับบรรดาปีกที่มีความเร็วในจังหวะเกมโต้กลับและยิ่งประสานงานกันได้ดีขึ้นเท่าไหร่เราก็อาจจะได้เห็นการเปิดโขกจากทีมที่แทบจะไม่เคยมีในช่วงหลายปีที่ผ่านมามากขึ้นก็เป็นได้เช่นกันอันตรายในลูกตั้งเตะ แม้ว่าในช่วงหลังจะเห็นว่าแมนยูไนเต็ดเริ่มมีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะขึ้นมาบ้างอย่างประตูของมาคัสแรดฟอร์ดที่คริสเตียนเอริกเซนจ่ายเตะมุมเรียดมาให้ แต่ถ้าวัดกับ 19 ทีมที่เหลืออยู่พวกเขานั้นแทบรั้งท้ายแมนยูทำประตูจากลูกตั้งเตะไปแล้ว 4 ลูก เป็นรองบ๊วยร่วมกับวูฟแฮมตันขณะที่ทีมอันดับเหนือกว่าอย่างอาร์เซนอลกดไป 8 ครั้งซิตี้ 10 ครั้งและนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 9 ครั้ง และไม่เพียง 2 ลูกที่ทีมนั้นทำประตูจากการหม่งลูกตั้งเตะแสดงให้เห็นว่าบรรดาผู้เล่นของแมนยูนั้นหม่งไม่เก่งเอาเสียเลยกลับกันกับปืนใหญ่และแมนซิตี้ที่ล่อมงไป 6 ประตูแล้ว ความสูงของแม็กควายนั้นไม่ช่วยอะไรเวลาเล่นลูกตั้งเตะในเกมบุกเพราะเขาไม่ได้มีชั้นเชิงในการทำประตูเท่ากับพวกกองหน้าขณะที่ผู้เล่นแนวรุกชุดปัจจุบันก็จะเก่งในเรื่องของการเล่นบอลภาคพื้นซะมากกว่า แบบนี้เวกฮอสอาจจะเข้ามาเพิ่มมิติเกมบุกให้กับทีมได้ส่วนหน้ารายนี้มีเปอร์เซ็นต์การดวลลูกกลางอากาศชนะที่น้อยแต่เขากลับมีเปอร์เซ็นต์กดดันหรือคุกคามคู่แข่งในการดวลลูกกลางอากาศได้ดีเยี่ยมนั่นอาจเป็นช่องทางที่ทำให้เอริกแรมซี่โค้ชที่ดูแลด้านลูกตั้งเตะของทีมเอาไปปรับใช้อะไรให้เข้ากับผู้เล่นที่มีอยู่ก็เป็นได้จริงอยู่ว่าเวกฮอสนั้นไม่ได้เป็นกองหน้าระดับดาวยิงอย่างที่แฟนบอลนั้นอยากได้เขาไม่ได้คมกริบเหมือนแฮร์รี่เคนปราดเปรียวพละกำลังเยอะเหมือนกับคิลิยันเอ็มบัปเป้ไม่ได้เก่งเทพเหมือนลีโอเนลเมสซี่แต่ยูไนเต็ดไม่ได้มีกองหน้าประเภทนี้มาสักระยะแล้วนะครับตั้งแต่ฮาเวียร์ชิชาริโตเอนันเดสออกจากทีมไปก็แทบจะหากองหน้าประเภทโป้งปิดบัญชีไม่ได้เลยการย้ายแบบยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ที่น่าสนใจว่าโอกาสของเขาหากมันเกิดขึ้นแล้วจะทำมันสำเร็จได้หรือไม่หรือจะล้มเหลวเหมือนสมัยที่ย้ายมาเบิร์นลีย์เขาจะไม่ได้เข้ามาเป็นตัวหลักที่ทีมขาดไม่ได้อย่างแน่นอนเว้นแต่ผลงานจะดีเกินคาดยิงประตูรัวๆแทบจะทุกนัดแต่มันจะเป็นทางเลือกให้เตนฮากใช้งานเพราะก็ไม่มีใครรู้ว่านักเตะที่มีตอนนี้จะกระสุนด้านเมื่อไหร่หรือจะเจอกับอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกหรือไม่ถ้าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจริงน่าติดตามมากว่าแมนยูไนเต็ดนั้นที่ติดอาวุธทางเลือกเพิ่มเข้ามามันจะออกในทิศทางที่ดีหรือไม่ถ้ามัน work ก็น่าจะเป็นการคลายปัญหาแนวรุกไปได้หนึ่งเปราะแต่ถ้าไม่ก็แค่ส่งคืนให้กับต้นสังกัดไปก็เท่านั้นเอง หากท่านใดมีข้อสงสัยและอยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax